สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีการบีบหัวบีบทำเป็นเค้กรูปแบบต่างๆนะคะ ซึ่งหัวบีบสองตัวนี้นะคะ จะเป็นสองตัวที่ได้รับความนิยมแล้วก็บีบได้หลายแบบค่ะ จะมี หนึ่ง M แล้วก็ สองดี แล้วก็จะแถมด้วยการบีบดอกไม้นะคะ โดยใช้ เอ่อ หัวมีลักษณะปลายเรียวแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีหัวบีบเขาจะมีเบอร์ตรงด้านล่าง เราจะเห็นว่าเขียนว่า หนึ่ง M ตัวนี้นะคะ แล้วก็ สองดี ลักษณะความจริงไม่ได้ต่างกันมากนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ารูปร่างจะออกมาประมาณไหนค่ะ เริ่มต้นที่ หนึ่ง M กันก่อนนะคะ แบบแรกนะคะ จะไว้ใช้ตกแต่งเค้กหรือว่าบีบตรงคัพเค้กก็ได้ เราก็แค่หมุนวนจากข้างในไปข้างนอกนะคะ ค่อยๆหมุนก็จะได้ลักษณะเป็นดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นที่เขาแต่งหน้าเค้กนะคะ แล้วก็ทำเป็นดอกเล็กๆ ก็คือบีบครั้งเดียว ต่อมาก็คือบีบให้เอ่อเขาตัวครีมเนี่ยออกเยอะขึ้น เขาก็จะมีคลื่นๆแบบนี้ค่ะ เหมือนที่เราทำคัพเค้กค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการบีบแบบแต่งขอบเค้กค่ะ ก็บีบทีละเป็นคลื่นนะคะ ลักษณะนี้หยุด บีบหนึ่งทีแล้วก็หยุดไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะลวดได้ลวดลายที่อยู่รอบๆตัวเค้กค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นลายขอบๆตัวเค้กเหมือนกัน ก็บีบวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยครีมที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นบัตเตอร์ครีมค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะสวยงามเลย เพราะฉะนั้นหัวบีบหนึ่งอันนะคะ สามารถทำได้หลายรูปแบบเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสำหรับหัวบีบ หนึ่ง M ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูหัวบีบ สองดี กันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำลวดลายเหมือนแบบ หนึ่ง M ที่เราทำไปนะคะ อย่างแรกก็บีบวนค่ะ ให้เป็นรูปดอกไม้เวลาที่แต่งหน้าเค้ก นี่เลยนะคะ ค่อยๆบีบแล้วก็ค่อยๆหมุนค่ะ ลักษณะตัวรูปร่างก็จะคล้ายๆกันนะคะ ต่างกันเล็กน้อยที่ตัวลายเส้นค่ะ แล้วก็บีบหนึ่งครั้ง ต่อมาก็บีบเหมือนบนคัพเค้กนะคะ ก็จะออกมาเหมือนเป็นลายริ้วที่ชัดกว่าตัว หนึ่ง เอ็ม ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็บีบหนึ่งรอบแล้วก็หยุด หนึ่งรอบแล้วก็หยุดลักษณะนี้ แต่งขอบเค้กเหมือนเดิมค่ะต่อมาก็จะเป็นการบีบวนนะคะ นี่เราก็จะได้ขอบเค้กสวยงามนะคะ ลักษณะนี้เลยค่ะนี่นะคะก็สำหรับ สองดี ค่ะ ความแตกต่างระหว่าง สองดี กับ หนึ่ง เอ็ม นะคะ ก็คือลวดลายเล็กน้อย แล้วก็ความคมชัดค่ะ ถ้าตัว สองดี เนี่ยจะเห็นว่าเขามีตัวร่องลึกกว่านะคะ ลายก็จะชัดกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้มีทั้งสองแบบค่ะ ต่อมาก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ เราจะใช้หัวบีบลักษณะนี้ค่ะ ปลายหนึ่งเล็ก ปลายหนึ่งใหญ่นะคะ เวลาเราจะบีบดอกกุหลาบนะคะ เราก็ใช้ครีมติดตรงที่ตัวก้านสำหรับบีบก่อน แล้วก็เอาเป็นกระดาษรองอบนะคะ มารอง จากนั้นเราจะทำฐานของตัวกุหลาบก่อนค่ะจากนั้นนะคะเราจะใช้หัวบีบโดยใช้ที่เป็นด้านที่เล็กนะคะ ในการทำเป็นเกสรก่อนตรงกลาง จากนั้นเราก็ทับไปทับมาค่ะ ทำกลีบนะคะ สับหว่างอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะได้เป็นดอกกุหลาบง่ายๆแล้วค่ะจากนั้นเราจะนำไปแช่เย็นนะคะ เพื่อให้ตัวบัตเตอร์ครีมเนี่ยเขาแข็งตัวแล้วเราก็นำมาแต่งเค้กได้ตามปกติเลยค่ะ มาดูกันอีกรอบนะคะ ต่อมาเป็นดอกเล็กนะคะ เราก็จะเอียงให้ค่อนข้างระนาบค่ะ แล้วก็ค่อยๆบีบเป็นกลีบไปค่ะ จะสี่กลีบหรือห้ากลีบก็ได้เลย นี่นะคะ จากนั้นเราก็นำไปแช่เย็นค่ะ เพื่อให้ตัว ครีมของเราเนี่ยแข็งตัว แล้วก็นำมาแต่งหน้าเค้กได้ตามปกติเลยค่ะ